นิดนึงนะครับว่า
ครับ
จะได้ถึง เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะได้สักกี่ปี แล้วต่อไปจะต้องลดสัดส่วนลงมาเท่าไหร่
ครับ
ให้มันได้มาตรฐาน ไม่งั้นมันจะมีกฎหมายเรื่องกฎหมายการถือหุ้นของคนต่างด้าว มันจะมีกฎหมายฉบับนี้รองรับอยู่
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นกรณีพิเศษนะครับ
ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวก่อนครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ซี จี เขย่าขวัญรับปีมะเสง ทรูผวา ซิมดับ ยี่สิบ ล้านราย สมาคมวินาศภัยไทยเครียด รีอินชัวเลอร์ ชักดาบระนาว พิษค่าแรง สามร้อย บาทถล่มซ้ำ สิ่งทอซุด ฉันทนาระทม ไข้เลือดออกปี ห้าหก สอบป่วยเพิ่มตายพุ่ง สาธารณสุขเครียด หวั่นตัวเลขทะลุเกินแสนคน ผ่าจุดบอดขายตรงน้องใหม่ คิว วัน เผยเส้นทางเกิดง่ายตายง่ายมีเท่ากัน ตลาดความงามขึ้นแท่นธุรกิจยอดฮิต รายใหญ่รุกหนักรับเทรนด์สวยด้วยแพทย์ จับประเด็นค่าแรง สามร้อย บาท ทุกเสียงขายตรงย้ำไม่ใช่ปัจจัยลบธุรกิจ
สือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระ หลากหลายด้วยความรู้ ทุกทิศทางความเคลื่อนไหวกับแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง ไอ เอ็น ที วี และ ที วี ดี
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ครับคุณผู้ชมมาว่ากันต่อในช่วงที่สองของรายการประกันวันนี้นะครับสนทนาภาษาประกันช่วงที่สองนะครับช่วงนี้มาดูกันต่อที่ทางด้านประกันอิสรภาพนะครับซึ่งตรงนี้เป็นก็เป็นประกันเกี่ยวกับประกันผู้ที่ติดคุกนั่นเองใช่ไหมครับตรงนี้
ประกันผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาไม่ใช่คนที่ติดคุกนั่นเอง
คือผู้ต้องหาเนี่ยส่วนมากมักจะมีปัญหาก็คือว่ากรณีที่ศาลอนุญาตให้ประกันตัวได้
ครับ
แต่ปรากฏว่าญาติพี่น้องไม่สามารถไปหาเงินมาประกันตัวไปเอาโฉนดที่ไหนก็ไปหาเขาก็ไม่ได้ไปเช่าเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็คง เช่ากันยากนะครับ
ยากครับ
ครับ
หรือจะเอาข้าราชการซีที่ตามศาลที่อนุญาตให้ไปประกันตัวบางทีก็
ก็ ไม่มีใครกล้าเซ็น
ไม่มีใครกล้าเอาตัวมาเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้มันก็เลยศาลเขาก็เลยมี
ครับ
มีความเมตตาครับก็คืออนุญาตให้บริษัทประกันเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของประกันตัวผู้ต้องหาได้นะครับซึ่งอันนี้ก็มีการทำกันมาก็ตกประมาณสักแปดปีนะครับก็คือปีนี้ก็เข้าปีที่แปดแล้วนะครับก็คือบริษัทที่ดำเนินการก็จะเป็น บริษัทไทยพัฒนาประกันภัยนะครับก็ถือว่าเป็นอยู่ในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมการประกันภัยอิสรภาพนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะเห็นว่าการประกันในลักษณะเนี่ยมีข้อจำกัดเยอะนะครับอันแรกก็คือว่า ในข้อกำหนดของศาลเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องคิดอัตราไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับสมมุติว่าศาลบอกว่าต้องใช้เงินประกัน
ครับ
ห้าแสน บาท
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเงินที่บริษัทประกันจะคิดจับจากญาติผู้ต้องหาหรือผู้ต้องหาเนี่ยก็จะอยู่ในอัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน นะครับก็ตกประมาณเจ็ดห้าสามห้าก็ตกประมาณ
ครับ สาม
สามหมื่นห้าพันบาท
สามห้าครับ
นะครับเพราะฉะนั้น สามหมื่นห้าพัน บาทก็คือเบี้ยที่จะต้องจ่ายให้กับบริษัทประกันนะครับก็คือจ่ายปุ๊บก็ได้เงินมาประกันตัวทันทีนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจากดูข้อมูลสถิติเนี่ยมันก็จะมีสิบรายนะครับผู้ต้องหาสิบรายนะครับที่ประกันตัวออกไปแล้ว
ครับ
ก็จะมีหนีสักหนึ่งรายนะครับในสิบรายถ้าหนีหนึ่งรายนี่ก็คือบริษัทประกันขาดทุนละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะเอามาเป็นเกณฑ์ในการคิดเบี้ยฟิกตายตัวอย่างเงี้ยเทียบกับความเสี่ยงสิบต่อหนึ่งแล้วเนี่ยในทางคณิตศาสตร์ประกันภัยประกันชีวิตเขามองว่ามัน
ก็ ไม่ไหวครับ
มันไม่ไหว
มันไม่คุ้ม
ครับ ไม่
อ่า
นั่นเองนะครับ
คุ้ม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยเอาเอ่อเอาก็มีการที่จะขอ ยื่นในการแก้ไขในเรื่องของการคิดเบี้ย ประกันนะครับผู้ต้องหาเนี่ยเพิ่มเป็นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทางฝ่ายบริษัทที่เขาเคยเซ็น เอ็ม โอ ยู กันไว้เนี่ย ห้าหก บริษัทเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าบริษัทจะอยู่ได้ก็ต้องคิดเบี้ยในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จริงๆเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใน หลักของคปภ.ที่เขากำหนดหลักเกณฑ์เอาไว้จริงๆมันก็อยู่ในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถคิดได้นะครับแต่นี่เผอิญมันเป็นข้อกำหนดที่ศาลเป็นผู้กำหนดคปภ.ก็เลยจะต้องหารือกับทางศาลดูนะครับว่าถ้าจะยืดหยุ่นมาเป็น
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นมูลค่าถ้าหนึ่งล้านบาท
ครับ
มันก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมันก็ยังถือว่าหนักอยู่สำหรับญาติผู้ต้องหานะครับถ้ามีที่มีฐานะอาจจะไม่ร่ำรวยมากนะครับอาจจะเป็นปัญหาเป็นภาระซึ่ง ในทางปฏิบัติจริงมันก็อาจจะ คืออย่าว่าจะหาเงินก้อนโตมาประกันตัวผู้ต้องหาหาเงินมาจ่ายเบี้ยยังเหนื่อยเลยนะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ มันทางปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ถ้าประกันเขาก็มองว่าเขาขาดทุน
ขาดทุน
ถ้าอย่างนั้นมันก็เท่ากับอนาคตอาจจะต้องยกเลิกไอ้เบี้ยประกันอิสรภาพประเภทนี้ออกไปนะครับมันก็จะทำให้ผู้ต้องหาที่ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลายเนี่ยมันก็จะต้องดิ้นรนขวนขวายกันนะครับ
ก็ดูแล้วมันต้องขวนขวายเยอะกว่าเดิมถ้าไม่มีบริษัทประกันตรง
ครับ
อ่า
นี้มาคอยช่วยเหลือนั่นเองนะ
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ก็น่าสนใจเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเอาเอานับคดีที่เป็นคดีอาญานะครับที่จะต้องประกันตัวเนี่ยเอาเฉพาะคดียาเสพติด
ครับ
ก็เป็นหมื่นคดีนะครับในในการจับกุมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมๆแล้วทั้งปีหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้บางคนที่ ไม่มีงบก็จะถูกจองจำนะครับก็ถูกศาลสั่งจำคุกไปนะครับระหว่างคดียังไม่สิ้นสุดนะก็คือฝากศาลเขาเรียกขออำนาจศาลฝากขัง
ครับ ฝากขัง
นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้บ้างนะครับได้เห็นเดือนเห็นตะวันบ้างมันก็จะต้องถูกกักกันอิสรภาพอันนี้ก็คือเป็นปัญหาซึ่งจะว่าไปก็เป็น ปัญหาของสังคมมากกว่าที่จะเป็นปัญหาเรื่องของธุรกิจแต่ว่ามุมมองของบริษัทประกันจะหาทางออกอย่างไรเดี๋ยวเราต้องไปตามกันต่อนะ
ครับ
ครับ
ครับกับไทยพัฒนาประกันภัยครับ
ครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเขาจะเลิกหรือจะต่อหรือว่ามีแนวทางในการเข้ามาแก้ไขยังไงนั่นเองนะครับต่อไปมาดูกันที่ทางด้านปปงกันบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ทางด้านปปงเองเนี่ยก็มีการออกกฎหมายการฟอกเงินนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยบริษัทประกันต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องมีการชี้แจงต้องมีการตรวจสอบนะครับอย่างเข้มงวดนะครับกับกลุ่มลูกค้าที่จะมาทำประกันในตรงนี้นั่นเองนะครับตรงนี้รายละเอียดลึกๆเป็นยังไงครับ
จะยุบหรือจะเดินหน้าต่อ ครับ คือกฎหมายปปงที่มาของ การแก้ร่างพระราชบัญญัติสองฉบับก็คือแก้เรื่องของการปราบปรามการฟอกเงินรวมทั้ง พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่ผู้ก่อการร้ายเพราะฉะนั้นรัฐบาลหรือทาง
ครับ
ทางฝ่ายของการเมืองหรือทางฝ่ายที่ผู้ ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับก็คือทั้งรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาหรือวุฒิสภาเขาก็ผ่านร่างกฎหมายสองฉบับนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องนำไปสู่ภาคปฏิบัติจริงนะครับเพื่อที่จะบังคับใช้ประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษานะครับก็ทีนี้ก็ก็ก็อยู่ในช่วงระยะเวลาก็น่าจะอยู่ใน
ครับ
ประมาณต้นเดือนกุมภานี้
ครับ
น่าจะมีการประกาศบังคับใช้นะครับแต่ว่าในตัวสาระสำคัญของสองกฎกฎหมายสองสองร่างนี้นะครับก็คือเจตนาจริงๆก็คือเพื่อที่จะลดเงื่อนไขนะครับที่เราถูก เขาเรียกว่า แฟตเอฟ นะครับหรือองค์กรที่ดูแลเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยเขา กดดันเราให้จะต้องลดเงื่อนไขให้ต่ำกว่าสิบ สิบข้อขึ้นไปสิบสามข้อนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราสอบไม่ผ่านสิบสามข้อแต่ถ้าสอบผ่าน
ครับ
เหลือสิบข้อนะครับก็ยังอนุโลมให้ปลดจากบัญชีดำได้ ทีนี้เมื่อแก้กฎหมายเสร็จมันก็จะนำไปสู่การปลดล็อกไอ้เรื่องบัญชีดำแต่ว่าผลที่จะตามมาก็คือสถาบันการเงินหรือบริษัทประกันภัยเนี่ยจะต้องเอ่อมีความเข้มงวดกับลูกค้ามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะกฎหมายที่เขากำหนดเอาไว้เรื่องกรณีเกี่ยวกับบุคคลที่ถูกกำหนดเนี่ยก็คือสถาบันการเงินนะครับสองก็คือประกันภัยสามก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมนะครับหรือพวกบริษัทโบรกเกอร์ประธานโทษหรือบริษัทที่บริหารจัดการกองทุนรวมทั้งหลายนะครับอันนี้จะอยู่ในข่ายที่เป็นบุคคลที่ถูกกำหนดนะครับซึ่งมติที่เขาออกมาก็คือกำหนดให้ว่า
ครับ
บริษัทที่จัดกลุ่มอยู่อยู่ในกลุ่มนี้จะต้อง มีการเข้าไปล้วงลึกในเรื่อง ของบัญชีของลูกค้าประวัติส่วนตัวนะครับก่อนที่จะมีการรับ
ครับ รับเบี้ย
เบี้ยประกันนะครับโดยเฉพาะประกันภัยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหาค่อนข้างมากนะครับทีนี้เดี๋ยวในส่วนของ ทางฝั่งของบริษัทประกันจริงๆเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงเนี่ยเราต้องไปฟังเสียงเขาดูนะฮะ
ก็ ก็ไปฝั่งของบริษัทประกันก็จะมีการคือประกันชีวิตก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าประกันชีวิตคือส่วนใหญ่คือป้องกันการฟอกเงินอยู่แล้วว่าคุณเอาเงินมาทำประกัน
ครับ
อืม
คือทุนอยู่ที่เจ็ดแสนบาทถ้าต่ำกว่าเจ็ดแสนบาทไม่ต้องตรวจสอบแต่ถ้าทุนประกันเกินเกิน
คือถ้าเกินเยอะเกินไปก็จะมีการตรวจสอบ
เกินเจ็ดเกินเจ็ดแสนบาทขึ้นไปจะมีการตรวจสอบเข้าไปในรายละเอียดเชิงลึกว่าเงินก้อนนี้คุณเอามาจากไหนแต่ ทางวินาศภัยคือบอกบอกว่างี้ไม่ไหว คือ ซื้อรถมาหนึ่งคันลูกค้าซื้อรถหนึ่งคันทุนประกันอยู่หนึ่งล้านบาท
อ่าครับ
แล้วคือผมต้องไปตรวจสอบเหรอว่าคุณเอารถซื้อรถมาจากไหนเอาเงินจากไหนซื้อรถทำไมตอนซื้อรถไม่ไปตรวจสอบตั้งแต่แรกเหมือนกับบ้านหนึ่งหลังทำประกันอัคคีภัยเบี้ยประกันก็ไม่ได้แพงพันกว่าบาท
อ่า ครับ
พันพันกว่าบาทแต่ว่าต้องมาตรวจสอบถึงว่าคุณซื้อบ้านมายังไง ตัดไม้มาจากไหน
อืม
คือฟอกเงินหรือเปล่าคือมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่คือมัน
ครับ คือมันจะลงลึกในรายละเอียดที่มันยุ่งยากเกินไป
ครับ
อืม
คือทำไมไม่ตรวจสอบว่าคุณเอาเงินจากไหนมาสร้างบ้านมันจะเป็นการลดหย่อนง่ายกว่า
ในตรงนี้
คือประเด็น
อ่ะ
สำคัญแต่ละสำคัญของกฎหมายก็คือว่าเขาต้องการ
ครับ
สืบค้นย้อนหลังให้ได้ว่าที่มาของเงินนะครับของแต่ละคนที่มาซื้อบ้าน อย่างอย่างเราไม่ได้ทำธุรกิจผิดกฎหมาย
อ่า
ครับ
นะไม่ได้ไปค้ายาเสพติดนะครับไม่ได้ทำธุรกรรมอะไรที่มันเป็นสีเทาสีดำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
มันก็สามารถที่จะ ตรวจสอบย้อนหลังได้ก็คือว่าที่มาของเงินหนึ่งก็อาจจะดูเรื่องอาชีพนะครับสองก็คือเรื่อง
ครับ
การประกอบธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจอะไรนะครับแต่ว่าไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันไม่ถึงกับว่าจะต้องไปสืบประวัติย้อนหลังกันห้าปีสิบปีขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่า ให้มีการสืบดู อยากให้ชัดเจนว่าจนแน่ใจว่าบุคคลที่จะเข้ามาทำธุรกรรมไม่ว่าจะเป็นประกันภัยหรือแบงก์เนี่ยเป็นบุคคลที่บริสุทธิ์นะครับไม่ใช่บุคคลหรือถ้ามีประวัติไปเช็คดูคดีย้อนหลังเออไอ้นี่เป็นอาชญากรรมฆ่าคนตายมาหรือไปจี้ปล้นเข้ามาอะไรอย่างนี้แล้วคุณยังดันทุรังรับไปต่ออย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ่าครับ
กฎหมายเขาเอาผิดคุณแน่นอนเพราะว่ากฎหมายที่กำหนดเอาไว้เนี่ยโทษมันก็คือ ปรับนะครับ ครั้งละหนึ่งล้านบาท
ล้านบาท
อันนี้คือปรับบริษัทประกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
คือบริษัทประกันที่ไปรับลูกค้าที่มีประวัติไม่ดี เพราะฉะนั้นความบกพร่องตรงนี้บริษัทประกันต้องรับผิดชอบ
ครับ
ครับ
นี่คือโจทย์ที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ อาจจะทำให้ขั้นตอนการรับลูกค้า การตอบสนองของลูกค้ารู้สึกอาจจะหงุดหงิดบ้าง
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
ก็ คือส่วนประกันประกันวินาศภัยไม่เท่าไหร่คือจะหนักทางโบรกเกอร์เพราะส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่ว่าธุรกิจวินาศภัยนั้นจะใช้การใช้โบรกเกอร์ซะเสียส่วนใหญ่ถึง
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ภาระมันจะอยู่กับโบรกเกอร์อีก
เพราะว่าคือโบรกเกอร์ต้องไปค้นประวัติ คือเหมือนกับว่าถ้าบริษัทประกันต้องการข้อมูลนี้คุณก็ต้องไปเอาข้อมูลนี้มาให้
ก็คือบริษัทประกันโยนเผือกร้อนมาที่
โยนถูกต้องครับ
มาที่โบรกเกอร์
ที่ให้โบรกเกอร์และโบรกเกอร์ก็ต้องไปทำหน้าที่ในการสืบค้นตรวจสอบ
ตรวจสอบถูกครับ
แล้วถ้าพลาดก็ไปพลาดที่โบรกเกอร์นี่แหละ
แล้วก็มาส่งเข้า
ครับ <laughs> ก็คือ
ครับ
ถ้าคนติดคุก เอ้ยไม่ใช่ คนที่จะโดนโดนปรับ สุดท้ายอาจจะเป็นโบรกเกอร์อาจจะต้องรับเคราะห์แทนบริษัทประกันนะ
ครับ เพราะว่าจะมีกฎหมายใหม่ออกมาด้วยคือกองทุนหลักทรัพย์ของของบริษัทอ่าเป็นของกองทุนของโบรกเกอร์เป็นหลักทรัพย์ซึ่งปัจจุบันทุนจดทะเบียนของโบรกเกอร์อยู่ที่อ่าหนึ่งล้านบาทแล้วก็เงินกองทุน
ครับ
ต้องวางหลักทรัพย์ครับ
อยู่ที่หนึ่ง เงินกองทุนอยู่ที่สองล้านบาท
และ
ซึ่งซึ่งซึ่งมีการวางวางหลักทรัพย์คือทางโบรกเกอร์ก็มองว่าคือจะวางยังไงวางหลักทรัพย์นี้
ครับ
คือเป็นอันนี้ก็จะเป็นกฎหมายออกมาแล้วแต่ว่าถ้าเป็นหักกันเป็นว่าเหมือนกองทุนหักว่าหักจากรายได้ปีละ ศูนย์จุดสองห้า ก็หักกันไปแต่คือยังไม่มีความชัดเจนในการ ของกองทุนเข้ามาอีกคือมีแต่ทุนจดทะเบียนแต่พอมีเหตุการณ์อย่างนี้ทุบโดนปรับมาหนึ่งล้าน คือก็ต้องโบรกเกอร์ก็ต้องเผือกร้อนรับ
อันนี้มันจะเป็นสองกรณีต้องแยกให้ออก
ครับ
กรณีที่ที่ของโบรกเกอร์หรือบริษัทที่เป็นเขาเรียกว่า คนกลางประกันภัยเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็คือจะต้องวางทรัพย์เพิ่มเนื่องจากว่าร่างกฎเกณฑ์ที่เขาออกมาหนึ่งเขาวัตถุประสงค์ก็คือว่า ป้องกันในเรื่องของ
ใช่ครับ
การทำธุรกิจที่